ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาสาธิต การเลี้ยงปลาฤดูแล้ง ซึ่งหลายท่าน ก็สิบอกว่า เลี้ยงปลาฤดูแล้งนี่มันบ่สามารถสิเจริญเติบโตได้ เหมือนกับ ช่วงฤดูทำนาครับหรือฤดูฝน ครับสำหรับคลิปนี้นี่เป็น EP ที่1ครับ ซึ่ง จะเอาปลาหมอเทศ หรือปลาเข็งภาคอีสานนี่แหละครับ ซึ่งเป็นปลาเข็ง ที่มีขนาดใหญ่ครับ ครับสำหรับบ่อนี่ ซึ่งมีความยาวอยู่3 เมตรครึ่งครับ กว้าง2 เมตร ซึ่ง มีการ เตรียมบ่อไว้ประมาณ1 เดือนครับเพื่อเลี้ยงไล่น้ำ เห็นน้ำจาก เป็นกรดให้มันเป็นเบสครับ ซึ่งมีขนาด จุ เลี้ยงปลาได้อยู่ประมาณ200 ตัวครับ ซึ่งมันจะบ่ทำให้ ความหนาแน่น แออัด ซึ่ง มีพื้นที่ สำหรับหาอาหารครับ ครับสำหรับบ่อนี่ก็จะมีเลี้ยง ปลา หมอเทศ ซึ่งพื้นล่างนี่ ก็จะมีการเลี้ยงหอยเชอรี่ครับ กับหอยขม เอาไว้ทำความสะอาดอยู่ใต้น้ำครับ ครับ ซึ่งเลี้ยงปลานี่ เมื่อที่ปล่อยนี่ เป็นวันที่29 มกราคม 2567 ครับ ซึ่งสิเข้าฤดูแล้งแล้ว อีกเดือนหนึ่ง ซึ่งส่วนมากแล้วหลายท่าน ก็สิสงสัยเลยว่าเลี้ยงปลา ฤดูแล้งนี่มันบ่สามารถ ที่จะเจริญเติบโตได้ดีครับ ถึงจะมาทดลองให้ท่านผู้ชมนี่เบิ่ง เป็น EP แรกครับ ซึ่งจะทำอยู่2 EP ครับ EP 1นี่เป็นช่วงเตรียมบ่อปล่อยปลา แล้วก็เอาลงปล่อยครับ EP ที่2นี่ก็จะ เป็น EP ที่จับปลาขึ้นมาชั่งกิโลเบิ่งว่ามันได้ขนาดบ่ ครับ ซึ่งปลาหมอเทศนี่ มีการนำพันธุ์มาจากศูนย์ประมงจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขนาดตัวละ1บาท50ครับ ครับ สำหรับ ฤดูแล้งนี่ ซึ่งจะมีการ ระเหยของน้ำนี่ ส่วนมากแล้วครับเป็นบ่อดินนี่ มันจะทำให้บ่อนี่มีความแห้งแล้งครับน้ำจะเหือดหายไป แต่ว่าสำหรับบ่อตัวนี้เป็นบ่อซีเมนต์ครับ ซึ่ง น้ำนี่สิบ่สามารถซึมลงใต้ดินได้ครับ แต่ว่าสิ ระเหยไปสู่อากาศได้ครับ ครับพื้นที่ มีขนาด เป็น เศรษฐกิจพอเพียงครับ ซึ่ง บ่อนี้ได้ รับการดูแล เลี้ยงไล่น้ำมาแล้วครั้งหนึ่งครับซึ่งเหมาะสมกับการเลี้ยงปลาครับ ครับเชิญชมบรรยากาศครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ เป็นบรรยากาศการปล่อย ปลาหมอเทศครับ ซึ่ง ปล่อยวันที่ 29 มกราคม 2567 ครับ แล้วอีก 3 เดือนข้างหน้า เดี๋ยวมาติดตาม ผลว่ามันจะโตเหมือนกับฤดูฝนบ่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้อง ไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณหลายที่รับชมและกดติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ